สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ องคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมสร้างการรับรู้เรื่องพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา วันนี้ที่หอประชุมอาคารสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จังหวัดนครปฐม นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมสร้างการรับรู้เรื่องพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาซึ่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐมร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อให้หน่วยงานการศึกษาสถานศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ พัฒนาส่งเสริมปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรักในสถาบันหลักของชาติมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานมีอาชีพและเป็นพลเมืองดี ตลอดจนเพื่อให้หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนได้น้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปขับเคลื่อนในองค์กรสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โอกาสนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษในหัวข้อพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางให้ครูผู้สอนมีส่วนสำคัญในการทำหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนผู้เรียนให้ความรู้ทางวิชาการและจิตสำนึกที่ดี รู้จักการแก้ไขปัญหาและพัฒนาความรู้ความประพฤติและทัศนคติผ่านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้โดยการนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการร่วมกับหลักสูตรการศึกษานั้นนับเป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นตัวบ่งชี้ถึงทิศทางการขับเคลื่อนระดับประเทศกล่าวคือการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนมีมุมมองที่ดีต่อระบบสังคมภายในประเทศ ส่วนการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมเป็นการฝึกให้เยาวชนรู้จักการสร้างสังคมให้น่าอยู่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันปราศจากการคุกคามผู้อื่น องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันนี้พลเอกบัณฑิตมาลัยอริศูนย์องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวนสามโรงเรียนได้แก่โรงเรียนโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงที่เข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายของโครงการกองทุนการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีนักเรียนสามร้อยสิบหกคน ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยนักเรียนเรื่องการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมไปกล่าวให้ทางโรงเรียนทราบเพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่เด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลซึ่งเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน สี่ร้อยยี่สิบสอง คน และโรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้นอำเภอพัฒนานิคมเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน สองร้อย คนในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้องคมนตรีได้รับฟังการรายงานแผนและผลการพัฒนาตลอดจนแผนการดำเนินงานด้านต่างๆรวมทั้งปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องอื่นและข้อเสนอแนะของโรงเรียนในโครงการ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อดำเนินโครงการให้เด็กนักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้และเสริมสร้างการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเติบโตเป็นพลเมืองที่มั่นคงอยู่ในคุณงามความดี โดยเฉพาะการสำนึกในความเป็นไทยปัจจุบันจังหวัดลพบุรีมีโรงเรียนอยู่ในโครงการกองทุนการศึกษาและเครือข่ายจำนวนหกโรงเรียน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ